สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้ ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน iPad mini สี่ นะครับผมก็ลูกค้ามาในการส่วนของตัวหน้าจอเสียนะครับ ค่อนข้างที่จะเสียเลยนะเปิดไม่ติดเลยนะครับผมตัวนี้จอไม่ขึ้นภาพเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะผมก็มีอาการอยู่สองอาการหลักๆนะผมหนึ่งเรื่องจอนะครับผมสองก็คือในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็ได้ได้ทำการซ่อมในส่วนของตัวเมนบอร์ดไปนะผมแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอก็มีปัญหาด้วยนะผมทางเราก็เลยเสนอเพิ่มเติมไปนะผมในส่วนของการเปลี่ยนจอในเอ้ยเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอไปนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหาจอแตกจอเสียนะครับผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้ผมทางเรายินดีให้บริการนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ หก สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna เทอร์มินอลโซ Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับ สะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ